สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านนะฮะ พบพ้อกับช่องบ่าวฝั่งลาวพี่น้องจ๋า สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชม ใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเฮาเนาะ คือเงียบแท้สูผู้ใดไปทางเบิด
เงียบ
โอ้มันก็บ่เงียบเด้สูเพลงบึ้นๆมาอยู่ มันสิบ่เข้ากูบ่นี่หึ
อยากเปิดเพลงพัง
พี่น้องมื้อนี้เราก็อยู่ที่บ้านป่านั่นเองพี่น้องจ๋า เอามาหาอยู่หากินพี่น้องเอ๋ยบ่แม่นหาอยู่หากินตามป่าธรรมชาติเดะหากินตามเรือนเขานี่แหละอือ <laughs> พบพ้อกับน้องนาดนั่นเองพี่น้องจ๋า
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็ดุเดือดเผ็ดมันมากมื้อนี้ก็สิมาสัมภาษณ์น้องนัด
บ่ สัมภาษณ์ยังหวาน
ดามมาตั้งมากูทอน
ดำไปทางไหนแหละ
ดาม นาดมึงมานั่งพี่ ดามมาตั้งมา โอ้ยสู
เบิ่งเดี๋ยวจะไปเอาตังค์
ตั้งบ่นะ
ตังค่าฮัก
พี่น้องในระหว่างที่แบบพักเสียงเพลงก็ไปเอาตั้งซะก่อน
ไปเอาตังค์
<laughs> พี่น้อง ถือกดดันแห้งดูจะได้กินน้ำกินใน โพดโพแล้วมึงนี่หนัก
เจ้ามานั่งนี่จ้ะนะ
ดามมันจับกล่องให้แน่
อืม เอานั่งใส่นั่งนี่หรือนั่งโน้นอืม
นางเป้พุ่น
บ่ได้นั่งเพื่อตัวนี้
อืม ดามมึงเว้าดังๆหน่อยเด้อดามเออเอออันกูสิเว้าดังๆดามเอ้ย
เออ
อ่า
เพลงมันจังสิอันนี้
บ่มีนะ
อยู่นี่แล้วเนาะ
บางทีเขาถ่ายอยู่เฮือนท่านนี่ก็โอ้ยแบ่งปันลิขสิทธิ์
อืม
<laughs>
สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม
ไกลพวกบ่จักดำเขาจะสิบ่ได้ยินซะเนาะ
ได้ยินเด้
อืมโพดโพ
อันนี้คือมาแวะลิ้นเลยนะ
บ
เอ่ อ
ตั้งมาสัมภาษณ์นี่แหละ
พูดน่ะ
มาเล่นมาเล่น
มาลิ้นพี่น้องเลย
บ่มีทางไปมื้อนี้นะผัวเขาบ่ว่าง อืม
<laughs>
ก็เลยบ่ได้ไปคันผัวเขาว่างมันได้ไปอยู่
อืม
ดำมึงเห็นไผแน่
เห็นเบิด
ดำคันกูไปเบิ่งคลิปแล้วมันบ่เป๊ะแล้วมึงโลดมื้อนี้กูตามจิกมึงโลด ยกขึ้นอีกแน่นี่ให้เห็นเขตนี่
<laughs> อืม
เห็นเบิดนั่นแหละ
อืม
แต่บ่เห็นแข้งเห็นขา
เออบ่เห็นก็สร้าง ก็มาเล่นนำหลานสาวเป็นแนวใดบ่ได้ไปไสมื้อนี้นะ
เมื่อในบริไปใช้
อีซะนี่ไปไสซะ
จะนี่เขาป่า
หาหยัง
จักไปหายัง
อืมซะนี่กลับเข้าสู่ธรรมชาติอะพี่น้องเอ๋ย เออ กลับเข้าป่าเข้าดงเลยมึงเบิ่งหน่อยเด้อดำกล้องนั่นมันแจ่มอยู่
แจ่ม
ถ้ามันบ่แจ่มละแตะกูอยากมันมัว
แตะอยู่
ลางเทื่อมันบ่อยากโฟกัสเด้ กะ หลายคนก็สิลุมเข้ามาเบิ่งบ่อื้อเขาสิเว้าหยังกันเด้ เขาสิเว้าหยังกันเนาะ ขอโทษพี่น้องเอ๋ย เทื่อนั้นเทื่อเดียวจบ
บ่มีหลายเถื่อเนาะ
อืม ก็สิถามหลานสาวเป็นจั่งใด ชีวิตโสดน่ะหนูเป็นจั่งใดคะ
ก็ดีนะ
นั่น อีน่ากูบ่ไหวกับกล้องเดี๋ยวนี้นะ
เป็นอะไร
มันสิรอดอยู่
อีร้อยเป้าค่ากล้องมาไหนร้อยเอ้ย
<laughs> บักดำ
ดูจะไม่รอดแล้วเนี่ย
ว่าอีหลีชีวิตโสดเป็นใดหนู
ก็ก็ธรรมดาได้ก็โอเคอยู่ได้อืม
โสดก็ดีไปทางใดก็ได้
แม่น แม่น
อืม ก็โอเคก็ดีแล้ว
คนมาจิบมาจีบกับมีเยอะแยะแต่บ่คุยแต่ยังบ่คุยนะก็มีอยู่คนมาจีบมาหยัง
เอ้า บ่เปิดประตูห้องเลยติ
ก็
คือบ่เปิดแหน่ค่ะแบบเปิดลองเบิ่งซี้นะ
จักแนวใดดอก อืม
เทื่อแบบว่าถูกอกถูกใจซี้นะ พอได้คุบได้อิหยังจั่งซี้จ้า แม่นบ่เจ๊อำมาลาน่ะ
<laughs>
ใช้ลูกคุบอะไรจั่งได้
อืมเอาได้แล้วบ่
อืม บ่
เอา
<laughs>
<laughs>
เออได้
เอามาอีร้อยเอามา
ก็ดีแล้วเผื่อเรียนรู้
อืม แม่น
เผื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบ
โอ้ย
ใหญ่ก็โพดก็โพด
มันขาตั้งกล้องหรือเสาบ้านอันนี้น่ะบ่ ฮะ มันโพดมันโพ
นี่ เอาแต่โทรศัพท์มันหนักมันจังสิบ่ได้ล้ม
โอ๊ย อือ
อืม
โอ๊ย กล้องนี่ก็เนาะพี่น้องเอ้ย แต่มันซาด
ขาตั้งกล้องก็บ่เป็น
ขาดตอนเลยเด้จักเว้ากันฮอดไสเลย อืม
ฮอดอันชีวิตโสดเออ
ก็โอเคเนาะ
ก็โอเคก็สบายใจ
ไปไสก็ได้ คือจั่งว่ากูได้ยินว่ามึงไปเที่ยวปากเซบ่
ปลาตะปือ
เออ ไปอัตตปือ
แต่ว่าเขาเจ้าไปเวียกหั้นนะเราก็เลยไปนำ
ก็ดีคือกันเนาะแบบว่า
อืม แม่นก็ได้เห็นแบบหลายๆอย่างโอ้แบบสบายใจขึ้นอืมงาม
ได้ไปเห็นธรรมชาติ งามแม่นบ่ ไปจักคืน
ไปคืนหนึ่ง
โอ้ โอเคมึงเอ้ย
พอดี
หากบ่อิ่มดอกกูว่า คืนหนึ่งน่ะเนาะ
อืมบ่แม่นบ่อิ่ม
อือ
แต่ว่าก็
อย่างมากก็ต้องประมาณสามคืนเว้ยเนาะ มันจั่งแบบ
พอเพิ่นเที่ยวมันก็แบบก็สิบ่หลายคือทางอันจำปาสักจำปาสักปากเซนี่หลายโอ้ยภูน่ะหลายไปตามนั่นตีนภูเราไปน่ะ
แต่ว่าภูหลายบ่เขาว่า อืม
ไปตามตีนภูเลยภูน่ะโอ้ยงามบ่ให้เว้างามอีหลีบ้านเมืองเขาเจ้าน่ะ
ดีนะสูได้ไปเที่ยว
เจ้าก็พาไปเนี่ยทางปากซงปากเซบัดมีเวลาโอกาส
อยากไปอยู่นะ
อือไปตาไปอยู่
อยากไปอยู่ อือ อัน มึงหอยัง มึงอยากไปเปลี่ยนเงิน มันสามารถเปลี่ยนได้อยู่มื้อนั้นนะ เขาไปเปิดเด้
อืม
ซาวดอลหนึ่ง กูน่ะเข้าใจว่าตำอิดน่ะว่าเปิดอันร้อยดอล เอ๊ย บ่แม่นห้าสิบดอลต่ำสุด
โอ้
แต่ต่ำสุดนะสิบดอล เปิดได้
หากเปิดบัญชีได้นะเออ
กูเห็นผัวเขาไปเปิดดอก
<laughs> ขนาดผัวเขาไปเปิดยังเห็น
<laughs> เรื่องผัวเขานี่ต้องถามกูพี
<laughs>
อือ
เป็นอะไรอั่นงานดองสะลอยคือสิคึกคืนคักเนาะคือสิม่วนแฮง
สามแจ้ง
อืม
โพดโพ
เห็นก็ยังม่วนแล้วก็ดีใจนำเนาะ
อืม
อืม
ดีใจนำแนวใด
ดีใจนำเขาเจ้าอันนี้
เออ ที่แบบว่าคบแล้วแต่งเลย
เออแบบว่า แม่นแล้วก็เหมาะสมกันจริงๆเลย
อืม
ผัวก็หล่อเมียก็งามเนาะเหมาะสมกันเลยแม่น
เหมาะสมกัน แบบเขาก็ปึบปับได้ เขาก็ดาย
ก็คิดอิจฉาอยู่หน่อยๆหั้นนะแบบว่าเออเป็นหยังเขาคือสมหวังเราคือบ่สมหวัง
อืม เออ มันก็แล้วแต่ล่ะหนู วาสนาเนาะ มันบ่คือกัน
แม่น <chuckles>
แข่งเรือแข่งแพน่ะมันแข่งกันได้ แข่งบุญวาสนามันแข่งบ่ได้
แม่น
อืม
บุญวาสนาแข่งกันบ่ได้คือว่าแหละ
<coughs> บ่สม อุ๊ย เป็นไปบ่ได้ดอกคนเรานะ แบบว่ามันก็ต้องมีคู่กันทุกคนนั่นแหละ
<chuckles>
อือ
สามสิบค่อยว่ากันใหม่เนาะ
จักแหละ เทื่อเปรี้ยงป้างขึ้นมาเดะซั้นนะ
<chuckles>
ภายในอาทิตย์เดียวพู้นว่ะ
<chuckles>
ประวัติศาสตร์
เอ้าเทื่อแบบว่าเออคบกันนั่นโดนหลายแบบมีแต่แบบบ่สมหวังเนาะเปรี้ยงปังอาทิตย์เดียว
อืม อาทิตย์เดียวไปเลยบ่
<chuckles> เดือนเดียวสองเดือนก็จะยังแต่งกันได้บ่บ่แต่ก็ชีวิตอันโสดแบบนี้ก็ดีแล้วอืมดี
ก็แฮปปีดีแม่นบ่จ้า
แฮปปีดีไปไสมาไสก็โอเคอืม
อืม นางบอกว่านางโอเคพี่น้อง
แม่นโอเค
เบิ่งสีหน้านางก็โอเคอยู่ค่ะ
<chuckles> โอเคเด้อพี่น้อง
อืม ไปเปลี่ยนแข้วแหละ
ไปเปลี่ยนแล้ว
ไปมื้อใด
ไปแม่นสองสามมื้อแล้วบ่
พี่น้องเอ๊ย แบบว่าเสียงเพลงก็จะแม่นรู้ อั่น จะแม่นน่ารักแบบว่ารู้จักว่าเราเปิดคลิปอยู่ เราถ่ายคลิปแล้วก็เขาเจ้าก็มอ
ผู้บ่าวได้น่ะผู้บ่าวได้เปิดน่ะ
อ้าว บ่อืม
เอ้ยผู้บ่าว
จะพ
สงสัยเขาเห็นกูกายมา
<laughs>
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ๊ย ก็เลยมาบ้านป่า มาเล่นมาหัวนี่แหละ
แม่น
อยากกินบักม่วงสุกสุเอย หั้กเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วหมดคัก
ส้มหยังช่วงนี้นะ
ส้มยังกินไปเรียบร้อยแล้วคนเดียวหมักข้อแซ่บปานหยัง
แตว
เบิดแล้ว
ยังอยู่สองสามหมาก
อืมอืม แสดงว่ายังสิได้กินอยู่พี่น้องเอ๊ย
<chuckles>
มื้อนี้คิดไว้อยู่ว่า โอ้ สิไปสิเด มื้อคืนนี้นอนดึกมื้อคืนนี้
อืม อืม
อืม ไปกินน้ำต้มมาเพราะว่าหลับจนบ่อยากลุก ตื่นมาเพราะ
เอ้ยอยากรับได้กินเอาเลย
อืมแปดโมงมันยัง ผัวเขาโทรมาปลุกจั่งได้ลุก
อืม อืม <chuckles>
อืม <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวพี่น้อง
เว้าเล่นเว้าหัวแหละ
ทีมงานหั้นแหละ มีแต่ทีมงานหั้นแหละ
แม่น
<coughs>
ไปไสว่าพาสาวจ้อยออกงานเด้
โอ๊ย งาน อั่น เรือนเจ๊หน้าแดง เพิ่นเฮ็ดสังฆทานนำผัวเพิ่น
โอ
ยามกลางคืนก็เฮ็ดออกว่าออกมาหาลูก
้
ผัวน่ะก็วนเวียนวนเวียนอยู่ในเรือนน่ะ
บ่ เอ้าเฮ็ดจั่งแนวนั้นบ่
เว้ามาแล้วกูขนลุก
เราเห็นนี่บ่
อืม
ผัวเราอยู่ไสเดี๋ยวนี้จั่งว่าตายแล้ว
ตาย อยู่บ้านนาขี้เหล็กซั้นเบาะ
เออเราบ่ได้อยู่ในเรือนเราน่ะบ่
โอ๊ย เลาปะกันแต่เหิง
เออ
ลงมาเยี่ยมยามลูก
อืม
ยังคิดฮอดลูกอยู่
เป็นห่วงลูกหั้นแหละ
อืม
ยายจื้นไปไสเกาะ ไปป่าคือกัน
ไปป่าคือกัน
โอ๊ย มามื้อนี้เงียบอีหลีพี่น้องเอ้ย ไผก็บ่อยู่
ไปออกกำลังกายอยู่ป่าบ่ได้ไปหลายมื้อ
อืม ไผก็บ่อยู่พี่น้อง บ้านก็เงียบ
เงียบเสียบ
เทิงบ่ได้สิดำนาน่ะโส
รอฝนนี่นะนี่บ่ลงมาจากเถื่อ
อากาศน่ะโอเคแล้วแม่นบ่
กะนี่โอ้ยยาวแล้วฮอดเดือนแล้ว
อืม
ดำก็จะได้ดำนาต้นตาลนี่แหละก่อน
คุยหลายหลายผู้ชายนะ เดี๋ยวสิแนะนำ กูสิแนะนำไว้ คุยหลายหลายคน
อืม
ยามไร่ยามนาก็ชวนเขามาดำนาช่วย
อืม
มันจั่งสิได้แล้วไว
เขาสิบ่ปบซะบ่คะแนนนั้นน่ะ
หลาย
เอ้า
หลายคนโพดบ่
อืม
เขาสิบ่พบซะบ่
เบิ่งกูนี่เป็นตัวอย่าง อืม เว้าไปหลายหลายคน ยามดำนาก็เอิ้นเขามาดำนาช่วย <laughs> เว้าเล่นพี่น้อง ส่วนมากมีแต่ทีมงานหั้นแหละมาช่วย ปีนี้ย้านบ่มีดอกนัดเอ้ย
ปีนี้ยันหน้าไผหน้ามันเด้อ
อืม นาไผนามัน
อืม
ฮ้อนอีหลี
จักนาทีแล้วดำ
หากะหก
มึงก็ชวน
<laughs>
<laughs> อืม ก็เป็นแนวใดแบบ
ถ้าฝนก็สิตกก็บ่ตกเนาะ
ช่อง YouTube ช่อง YouTube YouTube เป็นแนวใด เอฟซง เอฟ ซี โอเคดีอยู่
ก็มีคนหักแล้วก็มีคนซัง คนซังก็หลาย
<laughs>
<laughs> คนซังก็หลายเนาะ
<coughs>
คนหักก็มีอยู่
แต่บ่หลายเท่าคนชัง
แม่น คนซังเป็นพัน คนรักแค่ร้อย
อืม ก็ช่างดอก
อืม
ชังก็ชังซะ
<laughs>
ในเมื่อ อั่น คนเขาที่สิชังเรานั่นน่ะเอ้ย
อืม
จักมึงสิเว้าแนวใด มึงสิอธิบายแนวใด เขาก็ชังคือเก่า เพราะฉะนั้นแล้วปล่อยเวลาให้มันผ่านไปดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
บ่ต้องไปยึดติด บ่ต้องไปอิหยังมากมาย ไผสิชังก็แล้วแต่ ก็ทำหน้าที่ของเราไป หั้นแหละ โอ้ บางคนก็เข้ามาเบิ่งก็เป้ยซบเบะปากใส่กูนำก็มี หมั่นไส้
<laughs>
<laughs> เอาเว้าเรื่องจริง ถึงแม้นเราสิทำตัวดีปานใด
ก็เด้
เขาก็ชังคือเก่านั่นแหละ คนที่เขาบ่มักเรานะ
บางบางคนเขาก็บ่ฮู้เนื้อในเนาะ เนื้อในว่าเป็นจั่งใด เราแค่เว้าออกไปคำสองคำ ถ้าแม่นเว้าเบิดโกกเบิดพุงนะฮ้วย
ก็คือ ก็คือกูนี่แหละ คนเล่าน่ะก็คือมันเกลียดเรา มึงเข้าใจอยู่
แม่น
คนที่ไปเล่าน่ะมันชังเราอยู่แล้ว มันไปเล่าซะ
อืม
แล้วอีนี่ก็เชื่อมัน แบบนี้นะ
แม่น
แล้วทั้งทั้งที่บ่ได้ยินจากปากเรานะว่าเราเว้าหยังหั้นนะ
อืม
นั่นแหละ
ก็สร้างเนาะ ไผอยากสร้างก็สร้าง
ก็ช่าง คิดแค่ว่า โอ๊ย ไผก็บ่ได้อยู่ฮอดร้อยปีดอก ทำหน้าที่ของกูไปดีกว่า
แม่น
อืม หาเลาะแอ่วผู้ชายไปกูก็ดาย บ่ได้ဆော
ทำทำแต่ความดีไว้ว่าติ
อืม ทำความดีไว้หลายหลาย
ผู้ใดอยากด่าก็ด่าดอกเนาะปล่อยเขาเจ้าด่าไปอือ
ปล่อยให้ด่าไป
แม่น
เมื่อเมื่อยด่าแล้วก็สิเงียบ
ปล่อยให้ด่าไปคะแนนอย่ามาด่ากูนะ คันกูบ่ได้ผิดหยังนี่อย่ามาด่ากูนะ
เอาบางสิ่งบางอย่างเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดแต่เฮาก็ยังรับรับกรรมแล้วก็รับคำด่า
อืม มันเป็นจั่งซี้แหละวัฏจักรของมนุษย์
แม่นไผสิห้ามปากเขาเจ้าได้เด้อยากด่าก็ด่า
อืม มันห้ามบ่ได้ดอก ห้ามบ่ได้
ร้อยพันความคิดเนาะ
อืม ห้ามบ่ได้แต่อย่ามาหากูนะ กูบ่ได้ผิดหยังนี่ กูสวนนะกู เอาแบบลงบ้านเลขที่โลดนะคันกูเฮ็ดนะ เออ
เชื่อเชื่อเชื่อ
อีหลี เออ ฮ้วย บ่ได้ผิดอิหยังข้อยเนาะ คันเราผิดนะกราบขอโทษ ถ้าบ่ได้ผิดนี่ โอ้ อย่า บางคนก็คือว่าแหละเนาะ แบบว่า บ่ได้เช็ก บ่ได้เช็กเราหั้นนะ
บ่บาง
บ่ได้เช็กเราดีดีนะ
บางคนแบบว่า เขาเจ้าก็เบิ่ง
บ่รู้จักเราดี
เบิ่งแค่สิบนาทีซาวนาทีก็ตัดสินคนแหละ
อืม
ทั้งที่แท้เรื่องจริง บางทีอาจที่แบบการถ่ายคลิปเนาะแบบว่าการที่เว้าไปกับความจริงหรือว่าตัวจริงหลังกล้องกับหน้าไมค์มันก็ต่างกันเดะต่างกันแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบ
อืม
อืม
เขาอิน เขาอิน
<laughs>
เขาคิดว่าเป็นละคร ที่จริงมันบ่แม่นละครนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
อันนี้มันชีวิตจริงเดะ
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
น้ำเจ้าหน้าที่ระดาม
เก้า
โอเคครับ ไผนี่นะผู้บ่าว บ่าวต้า
ผู้บ่าวผู้บ่าวสิไปไทยแล้วได้
เอ้ย ได้ยินว่าน้องนัดว่าสิไปกรุงเทพพี่น้อง
บ่ได้ไป ยังบ่ได้ไปตอนนี้นะ
โอ้ กูว่ากูสิส่งมึงไปอยู่
<laughs>
<laughs> ให้มึงไปเสิร์ชอยู่พู้เบิ่งดู
เบิ่งเบิ่งสถานการณ์ก่อน ตอนนี้ยังบ่ได้ไปดอกเฮ็ดไร่ไถนาพี่น้องเอ้ย
กูว่ากูสิส่งมึงให้มึงไปเสิร์ชอยู่พู้ ไปเสิร์ชซ้ายพู้ดู
จั่งมาใหม่บ่
เดินอยู่แคตวอล์ก อืมไปอัปเกรดโตมาใหม่
จักว่าดังบ่จักเนาะ สิบ สิบนาที
โอ้ บ่ไหวเด้ออีนัด ไปแนวนั้นบ่ได้เดะ ไปแนวนั้นบ่ได้
สิบ
พวก
บ่มัก
นาทีแล้วเด้อ
บ่แม่น อันพวกผู้ชายที่มึงเว้าไว้หลายหลายน่ะ เดี๋ยวเขาสิไปเอามึงอยู่พู้น บ่เอา
<laughs>
มาอยู่พี้ไคแน่เนาะ เห็นอยู่เรือนอยู่ซาน
แม่น
อืม บ่ได้ได๋ เออ เดี๋ยวมึงสิไปเอาผู้ชายแถวพู้น
<laughs>
<laughs> มันหลายเด้อมึง อยู่ทางพู้นน่ะ
หลายหั้นแหล้ว
อืม ไปพู้นมันก็จุกจิกจุกจิกจิก เออ นัดกันไปหากันโลดแหล้วเนาะ สิยากหยัง
พู้นน่ะ
อืม
บ่บ่เคยไปก็มีแต่แบบว่าเออเฮ็ดงานเข้าห้องเฮ็ดงานเข้าห้อง
บ่คือเสียให้มาเสีย
ขายบาทนี่ ยังหลับตาซึมซึมอยู่ ไอคิวน่ะเมือบ้านแล้ว
เมื่อบ้านแล้ว
อืม
อืมตัดผมหัวสั้นให้มันกุน
<coughs> พี่น้องเอ๋ย กะมื้อนี้กะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ก็มีส่ำนั้นแหละ ถามไถ่
สิบเอ็ด
เออ อิหยังก็ช่าง มันซาวไปโลด <laughs>
เช้าก็ลงลงดนดนไปชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่า
ก็อิหยังก็ช่างเนาะพี่น้อง ก็
อืม
ส่ำ อ่า ประมาณนั้นแหละ ก็ถามไถ่ชีวิตการเป็นโสดของหลานสาวว่าโอเคดีบ
แม่นก็โอเค่ดีจ้ะอืม
อืม สิส่งให้นางไป go inter อยู่ <laughs> ไป go inter ไปเฉิดฉายเบิ่งดู เก็บตัวเงียบๆเลยนะ
อืม
น้องนัดซุ่มเงียบคบหนุ่มไฮโซ
เอ้ย
เว้ย <laughs> เลอะเลิงเปอเซอ
เว้าหลายอยากอายเขาเจ้าเด้อืม
อืม
ไผสิมาเอาอัน
มึงก็
อันคนชาวไร่ชาวนาแบบนี้เนาะ
อืม
อืมคนรวยเขาก็ไม่มองหรอกเนาะ
ขุบเอา คือเจ๊อำมาลานั่นขุบ
อืม <laughs>
มึงต้องขุบ
ถ้ามีขุบไม่ได้นะ
ขุบเอาแบบนั้นบ่
อืม ถ้าไม่ขุบมึงไม่ได้ พี่น้องเอ้ย เว้าหลายยายห่าง ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เว้านัวหัวม่วนเนาะ ผิดพลาดไป เอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย บ่เข้าหูก็ขอโทษ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
จากลากันเพียงส่ำนี้พี่น้อง
ไปแล้วสบายีดี
สบายด